มีกระต่ายตัวน้อยน่ารักชื่อปิ๊บ เธอมีขนปุยสีน้ำตาลสลับขาว และมีกระดิ่งเล็กๆสีชมพูอยู่ที่คอของเธอ ทุกๆเช้า ปิ๊บชอบที่จะสำรวจสิ่งใหม่ๆรอบบ้าน เธอชอบกลิ่นของดอกไม้ ชอบเสียงนกร้อง และชอบแสงแดดอุ่นๆที่ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา วันหนึ่งปิ๊บได้ยินเสียงแปลกๆ กรุ้งกริ้ง กรุ้งกริ้ง มันไม่ใช่เสียงกระดิ่งของเธอ แต่เป็นเสียงที่ไพเราะกว่ามาก ปิ๊บตัดสินใจที่จะตามมาหาที่มาของเสียงนั้น เธอค่อยๆย่องไปตามทางเดินไม้ เสียงกระดิ่งของเธอเองก็ดัง กรุ้งกริ้ง เบาๆทุกย่างก้าว เสียงนั้นพาเธอไปที่ห้องนั่งเล่น ที่นั่นมีหน้าต่างบานใหญ่ และม่านพลิ้วไหวตามลม บนขอบหน้าต่างปิ๊บ เห็นพวงกุญแจเก่าๆ ที่มีกระดิ่งทองเหลืองเล็กๆห้อยอยู่เสียงกรุ้งกริ้ง ที่เธอได้ยินมาจากกระดิ่งอันนั้นเอง ปิ๊บกระโดดขึ้นไปบนเก้าอี้ใกล้ๆ เพื่อให้เข้าใกล้กระดิ่งทองเหลืองมากขึ้น เธอใช้จมูกดุนๆมันเบาๆ กรุ้งกริ้ง เสียงกระดิ่งทองเหลืองดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนและไพเราะยิ่งกว่าเดิม ปิ๊บรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ค้นพบเสียงใหม่นี้ ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ปิ๊บอยากได้ยินเสียงไพเราะ เธอก็จะไปที่หน้าต่าง และทำให้กระดิ่งทองเหลืองส่งเสียงกรุ้งกริ้ง ปิ๊บเรียนรู้ว่าการสำรวจสิ่งรอบตัวสามารถนำไปสู่การค้นพบที่น่าตื่นเต้น และสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆ ในแต่ละวันได้เสมอ